เบื่อแล้วครับข้าวกะเพราหมูสับ เปลี่ยนเป็นเมนูนี้ดีกว่าครับกะเพราหมูสับเส้นใหญ่ไข่กรอบ เริ่มด้วยนำเส้นใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ มาคลุกกับซีอิ๊วดำสักเล็กน้อยนะครับ ให้มีสีสันน่ากินขึ้นนะครับ ขยำให้สีของซีอิ๊วดำเข้ากับเส้นใหญ่ให้หมดเลยนะครับ ตอกไข่ไก่ลงไปที่เส้นใหญ่สองฟองครับ คนให้แตกเลยนะครับ ให้ไข่ไก่ลงไปเคลือบกับเส้นใหญ่ให้หมดเลยครับ เริ่มตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ แล้วก็นำเส้นใหญ่ลงไปทอดเลยครับ ทอดให้กรอบเลยนะครับ ทอดให้เส้นใหญ่กรอบเลยนะครับ พลิกกลับไปกลับมาจนกรอบทั่วทุกเส้นเลยนะครับ เส้นใหญ่กรอบดีแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ ตั้งกระทะใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่พริกกระเทียมสับลงไปครับ แล้วก็ผัดเลย ตามด้วยหมูสับลงไปหนึ่งร้อยกรัมครับ ผัดต่อเลย รวนจนหมูสับเริ่มสุกสักเล็กน้อยก็มาปรุงรสกันครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ ผัดใบกะเพราให้สุกนะครับ จะได้ไม่ดำ ตักผัดกะเพราที่ผัดเสร็จแล้วเนี่ยมาราดลงบนเส้นกรอบของเราเลยครับ โอ้โห น่ากินมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่อยากให้ลองกัน